สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ เราก็เอาหมูกรอบนะคะลง มาทอดนะคะ คือมาอุ่นอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวเราก็เอาหมูกรอบนะคะ ทอดให้กรอบๆอีกหน่อยหนึ่ง ตักน้ำมันขึ้นหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่ พริก แดงจินดากระเทียมปั่นลงไปค่ะ แล้วก็ใส่น้ำปลานะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนิดหน่อย เราก็เปิดเครื่องดูดอากาศหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพราค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ง่ายๆค่ะ ทำง่ายๆมากๆเลย นี่ค่ะ ผัดกะเพราหมูกรอบนะคะ ของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตาม รับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ